ข้อเสียข้อแรกเลยก็คือราคาสูงกับ rate แปดสิบเจ็ดเนี่ยครับถือว่าราคาสูงอยู่ตอนนี้นี่ก็คือข้อเสียข้อแรก ข้อเสียข้อต่อมาของมาคัสแรชฟอร์ดก็คือ player work rate ครับ player work rate ของเขามันน้อยไปหน่อยนะ medium กับ low นะ attacking แค่ medium แล้วก็ defensive low โอเคอยู่เพราะว่าเขาเล่นเกมรุกแต่ว่า attacking เนี่ยควรจะเป็น high นะถึงจะดี อันนี้ medium มันก็ไม่ค่อยวิ่งเท่าไหร่นะกด creative run เอานะ เห็นคนอื่นเขาทำนะ กด creative run ให้มาคัสแรชฟอร์ดตัวนี้วิ่งเอานะ ข้อเสียข้อถัดมาเลยก็คือ weak foot สามดาวครับ แต่เอาไปเล่นจริงอ่ะยิงซ้ายพอได้ ต้องบอกว่าพอใช้นะ ไม่ถึงขั้นคมนะ ไม่ไม่ได้แบบพวกเท้าห้านะเท้าห้าเท้าห้าดาวเนี่ยมันคมอยู่แล้วแบบริชาร์ลิสันอย่างเงี้ยนะครับผม แต่ว่าแรชฟอร์ดก็ใช้ได้เท้าสามก็ถือว่าโอเค แต่ว่าถือว่าเป็นจุดอ่อนของเขาแล้วกันนะครับ จุดอ่อนข้อถัดมาก็คือเล่นได้น้อยตำแหน่งครับเขาเล่นได้แค่ฝั่งซ้ายในแนวรุกแล้วก็กองหน้าแค่นั้นนะ ก่อนตอนที่เราจัดแผนนะครับผม เราไม่สามารถเอาไปเล่นตำแหน่ง